บทที่ 44 เมื่อรถเข้ามาจอดยังลานวัดไทยสาวัตถี คณะผู้แสวงบุญก็พากันลงจากรถและรอรับสิ่งของสัมภาระของตน ที่โชเฟอร์และเด็กประจำรถช่วยกันลำเลียงลงมาจากหลังคา ได้ของกันครบแล้ว ผู้นำทัวร์ซึ่งรับกุญแจห้องมาจากเจ้าหน้าที่ของวัด ก็แจกลูกกุญแจเพื่อให้ทุกคนเข้าห้องพัก ไปเตรียมอาบน้ำอาบท่าให้สบายเนื้อสบายตัว จากนั้นจะได้ออกมารับประทานอาหารค่ำ ยกเว้นพระภิกษุและแม่ชีที่ต้องเปลี่ยนจากอาหารเป็นน้ำปานะ ระหว่างที่คณะผู้แสวงบุญสรงน้ำ และอาบน้ำกันอยู่ หัวหน้าทัวร์กับแม่ครัวก็ช่วยกันหุงหาอาหาร โดยมีเจ้าหน้าที่ของวัด ซึ่งเป็นคนอินเดียเป็นลูกมือ รับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระมัคคุเทศก์ก็นำคณะผู้แสวงบุญเข้าไปในโบสถ์เพื่อทำวัดสวดมนต์และทอดผ้าป่า เจ้าอาวาสวัดไทยสาวัตถี ชื่อพระมหาประเสริฐ เป็นคนเชื้อสายเขมร มีความรู้เรื่องพุทธประวัติเป็นอย่างดี อายุอานามอยู่ระหว่างหลวงพ่อวัดดอนเมืองกับท่านพระครู คืออ่อนกว่าหลวงพ่อวัดดอนเมือง แต่แก่กว่าท่านพระครู เนื่องจากอยู่ในวัยใกล้เคียงกัน ภิกษุสามรูปจึงรู้สึกถูกอัธยาศัยกันเป็นพิเศษ พระมคุเทศ แนะนำประวัติของภิกษุเชื้อสายเขมร อย่างไม่เป็นทางการว่า พระมหาประเสริฐ หรือที่คนเรียกกันติดปากว่าหลวงพ่อฤาษีเสริฐ ท่านเชี่ยวชาญเรื่องวัดพระเชตวัน และก็เมืองสาวัตถีมาก เรียกว่าบรรยายได้เป็นฉากๆ จนคนฟังมองเห็นภาพ ท่านเก่งขนาดหลับตาบรรยายก็ยังได้ พรุ่งนี้พระคุณเจ้าและญาติโยมจะได้เห็นว่าท่านเก่งขนาดไหน และทำไมหลวงพ่อจึงชื่อฤาษีเสริฐ หลวงพ่อเคยบวชเป็นฤาษีมาก่อนล่ะครับ พระคุณทศถามอย่างเกรงใจ หากก็อยากจะรู้ ชื่อนี้มีที่มา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้เราทำวัดสวดมนต์แล้วก็ทอดผ้าป่าก่อน หลังจากนั้นค่อยเล่า พระเจริญเป็นผู้ตอบ หลวงพ่อฤาษีเสริฐนำคณะผู้แสวงบุญทำวัดสวดมนต์ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นจึงนั่งภาวนาอีกครึ่งชั่วโมง และแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล ไม่มีการเดินจงกรม เพราะสถานที่ไม่อำนวย ลำดับสุดท้ายคือการทอดผ้าป่าบริจาคปัจจัยบำรุงวัด สตรีที่จ้างฆ่าสามีรู้สึกใจคอไม่ปกติ ตั้งแต่เห็นหลวงพ่อฤาษีเสริฐครั้งแรก หล่อนเกิดความรู้สึกประหลาด อยากเข้าไปกอดท่านเหมือนว่าท่านเป็นพ่อบังเกิดเกล้า ทว่ามิอาจทำเช่นนั้นได้ด้วยว่าท่านเป็นบรรพชิต หล่อนได้พยายามทำวัดสวดมนต์อย่างมีสติ ครั้นถึงตอนนั่งภาวนา หล่อนก็ระลึกนึกย้อนเหตุการณ์ในอดีตชาติได้ หล่อนไม่เคยปฏิบัติธรรม ไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระอย่างจริงจัง สักแต่ว่าทำตามๆกันไปอย่างงมงาย ครั้นได้มาปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็ระลึกชาติได้ว่า หล่อนเคยเป็นลูกชายหลวงพ่อฤาษีเสริฐเมื่อ300 ปีที่แล้ว เวลานั้นหลวงพ่อฤาษีเสริฐเป็นกษัตริย์เขมร หล่อนเป็นโอรสองค์ใหญ่ ระลึกได้เพียงเท่านี้ก็หมดเวลาของการภาวนา หล่อนเชื่อสนิทว่าสิ่งที่หล่อนรู้และเห็นขณะนั่งภาวนานั้นเป็นความจริง หล่อนเคยเป็นโอรสของหลวงพ่อ ทันทีที่พิธีทอดผ้าป่าเสร็จสิ้นลง เสียงร้องไห้โฮโฮก็ดังขึ้นมาจากด้านหลัง ญาติโยมที่นั่งด้านหน้าพากันหันหลังไปมอง ภิกษุ9 รูปไม่จำเป็นต้องหัน เพราะนั่งหันหน้ามาทางญาติโยมอยู่แล้ว โยมเป็นอะไรไป พระมัคคุเทศก์ถามสตรีที่ร้องไห้แทนการตอบ หล่อนยิ่งตะเบงเสียงร้องดังขึ้น จนญาติโยมยกเว้นเท่าแก่เสงคิดว่าหล่อนถูกผีเข้า ส่วนบุรุษวัย70คิดว่าหล่อนจะต้องมีอะไรกระทบกระเทือนใจอย่างแรง จนต้องระเบิดเสียงร้อง ออกมา สตรีที่นั่งติดกันเอามือโอบไหล่หล่อนไว้ในลักษณะปลอบขวัญ ท่านพระครูวานเห็นหนอ ช่วยตรวจสอบโดยเร็วพลัน และรู้ถึงสาเหตุที่ทำให้หล่อนร้องไห้ รู้แล้วท่านก็ได้แต่นิ่ง รอดูเหตุการณ์อยู่ โยม ขยับเข้ามาข้างหน้าสิ ร้องไห้ทำไม ญาติโยมช่วยหลีกทางด้วย พระเจริญสั่ง เมื่อญาติโยมเบี่ยงตัวหลบให้ หล่อนจึงคลานอย่างเร็วๆ ไปซบหน้าร้องไห้กล้ำกรวนอยู่ตรงที่หลวงพ่อฤาษีเสริฐนั่ง ภิกษุวัย62รู้ตั้งแต่เมื่อตอนเช้ามืดว่า จะได้พบลูกชายในอดีตชาติ จึงพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า เป็นอะไรโยม อย่าร้องไห้ มีอะไรก็พูดออกมา ไม่ใช่โยม หนูเป็นลูกชายหลวงพ่อ สตรีนั้นตอบด้วยเสียงปนสะอื้น โยมเขาถูกผีแขกเข้าหรือครับหลวงพ่อ มีเสียงถามมาจากข้างหลัง ผีแขกเข้าก็ต้องพูดภาษาแขกสินี่พูดภาษาไทยต้องเป็นผีไทยเข้า แม่ชีป่วนค้าน สตรีนั้นจึงหันหน้ามาบอกว่า ไม่ใช่ผีแขกหรือผีไทยอะไร ที่ฉันร้องไห้เพราะได้มาเจอพ่อฉัน หลวงพ่อฤาษีเสริฐเป็นพ่อฉัน หล่อนหยุดร้องไห้เพื่อชี้แจง สาเหตุที่ต้องร้องไห้เสร็จแล้วจึงร้องต่อ ยุ่งละสิ หลวงพ่อไปแอบมีลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไร พระมัคคุเทศก์ถามทีเล่นทีจริง ท่านอย่าพูดอย่างนั้นบาปกรรมเปล่าๆฉันไม่ได้เป็นลูกหลวงพ่อในชาตินี้ แต่เป็นในชาติก่อน เมื่อ300 ปีมาแล้ว สตรีนั้นต่อว่าพระมัคคุเทศก์เมื่อความโกรธเข้ามาแทนที่ความโศก หล่อนจึงหยุดร้องไห้ โยมรู้ได้อย่างไรมีอะไรมาพิสูจน์ สตรีนั้นจึงเล่าเรื่องหล่อน รู้ตอนนั่งภาวนา ด้วยเสียงที่ได้ยินกันท่วนว่า จริงเหรอครับหลวงพ่อ พระเจริญถามท่านพระครูด้วยมั่นใจว่าท่านจะต้องรู้ มันก็เป็นได้ท่านพระครูตอบแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น เพราะถ้าท่านตอบว่าจริง ผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้ ก็คิดว่าท่านงมงาย แต่ถ้าตอบว่าไม่จริงก็จะกลายเป็นมุสาวาท แล้วหลวงพ่อยอมรับเขาเป็นลูกหรือเปล่าจ๊ะ แม่ชีป่วนถามพลางคิดไกลออกไปว่า ตนอาจจะเคยเป็นภรรยาท่านในอดีตชาติก็ได้ หลวงพ่อฤาษีเสริฐรู้ว่าแม่ชีคิดอย่างไร จึงพูดด้วยเสียงปกติว่า เมื่อตอนตี 4วันนี้ อาตมานั่งภาวนาสติบอกว่า ลูกชายในอดีตเมื่อ300 ปีก่อนจะมาที่วัด แล้วอาตมาก็เห็นหน้าโยมในนิมิต เห็นแม่ชีด้วย ชาตินั้นแม่ชีเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงของลูกชายอาตมา ท่านตั้งใจบอกแม่ชีทางอ้อม ว่าแม่ชีไม่ได้เป็นภรรยาท่านไม่ว่าชาติก่อนหรือว่าชาติไหนๆเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดก็มีจริงนะสิครับ พระรสสุคนพูดขึ้น อ้าวท่าน ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะ นี่ถ้าเป็นโยมพูดผมก็ไม่แปลกใจเลย แต่นี่พระพูดผมคิดไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้ หลวงพ่อฤาษีเสริฐพูดเสียงตำหนิ ทำไมล่ะครับ พระกับโยมคิดเหมือนกันได้ ผมไม่เห็นว่าจะแปลกตรงไหน พระหนุ่มยังไม่รู้ถึงความผิดของตน ผมเสียใจนะที่ท่านพูดอย่างนี้ ท่านมาบวชเพื่ออุทิศต่อพระศาสนาหรือบวชเพื่ออะไรกันแน่ ที่ผมมาบวชเพราะไม่ชอบ ทำนาครับ แถวบ้านผมถ้าใครขี้เกียจทำนาก็จะพากันมาบวช พระรสสุคนตอบตามความเป็นจริง อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ผมไม่แปลกใจแล้ว ท่านไม่รู้กระทั่งว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงหรือไม่ เพราะท่านไม่ได้ตั้งใจมาบวช เจ้าอาวาสวัดไทย สาวัตถีตำหนิ หลวงพ่อวัดดอนเมืองรู้สึกร้อนตัว เพราะท่านเองก็ไม่ได้ตั้งใจมาบวช เพราะอกหักรักร้าว จึงมาพึ่งพระศาสนา ผมว่าไม่ตั้งใจบวชไม่เป็นไร แต่เมื่อบวชแล้วต้องตั้งใจทำหน้าที่ของนักบวช หน้าที่ของนักบวชในพระพุทธศาสนา คือศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม และสั่งสอนธรรม ผมเองแต่แรกก็ไม่ได้ตั้งใจมาบวช แต่เมื่อบวชแล้ว ผมก็ทำหน้าที่ของบรรพชิตได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ท่านพระครูรู้ ว่าพระรสสุคนยังไม่รู้สาเหตุ ที่ถูกหลวงพ่อฤาษีเสริฐตำหนิ จึงต้องพูดให้รู้ ท่านพูดกับพระหนุ่มว่า ท่านยังไม่รู้ใช่ไหม ว่าเหตุใดหลวงพ่อฤาษีเสริฐถึงตำหนิท่าน ผมจะบอกให้ก็ได้ การที่ท่านสงสัยเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เท่านั้น กับท่านไม่มีศรัทธา ในคำที่ทรงสอนของพระพุทธองค์ โดยพระตถาคตโพธิศรัทธา ท่านจำไม่ได้หรือ เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า เพราะพระองค์ทรงบรรลุวิชาสาม ข้อแรกของวิชาสามคือบุพเพนิวาสานุสติญาณ แปลว่า ความรู้ทำให้ระลึกชาติหนหลังได้ คือระลึกชาติถอยหลังเข้าไปได้ตั้งแต่ชาติหนึ่งสองชาติ จนหลายๆกับ ว่าในชาติที่นั้น เท่านั้นได้มีชื่อโคตรมีผิวพรรณ มีอาหารเป็นอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์เป็นอย่างนั้น มีอายุเท่านั้น จุติจากชาตินั้นได้อุบัติในชาติโน้น เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วจึงได้มาเกิดในชาตินี้ ท่านไม่ทราบข้อนี้หรอกหรือ ตอนอยู่ที่พุทธคยา พระมกุเทศก็ได้บรรยายแล้ว ท่านไปอยู่เสียที่ไหนถึงไม่รู้ ท่านพระครูพูดเสียงตำหนิ ท่านจะไม่ยอมให้พระรสสุคนต้องอยู่ในข่ายมิจฉาทิฏฐิอีกต่อไป เพราะพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิย่อมมีนรกเป็นที่ไป เพราะผู้มีความเห็นผิดจากไม่ทำชั่วย่อมไม่มี สมภารวัดป่ามะม่วงไม่อยากเห็นเพื่อนบรรพชิตหรือว่าญาติโยมคนใด มีนรกเป็นที่ไป จึงต้องสอนด้วยเมตตา พระรสสุคนรู้สึกอับอายขายหน้า ท่านอายสตรีสาวสวยเสียงใส ที่ชื่อสายใหญ่รัก ท่าทางหล่อนจะเข้าใจและซาบซึ้งในพระธรรมคำสอนมากกว่าตัวท่านเสียอีก เวลาที่พระมัคคุเทศก์หรือท่านพระครูบรรยาย หล่อนก็ฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ ท่านเสียอีกที่หลับบ้าง มองออกไปนอกรถบ้าง ถึงจะได้ยินเพราะเสียงมากระทบหู หากก็ไม่เข้าไปถึงจิตใจ จึงจำไม่ได้และไม่เกิดศรัทธา ต่อแต่นี้ไปท่านเห็นจะต้องตั้งใจฟัง จะได้ไม่ต้องอับอายขายหน้าอย่างนี้ พระรสสุคนเป็นคนดี ท่านจึงคิดที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเอง เพราะโบราณท่านสอนไว้ คนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัว ท่านจะไม่ยอมแก้ตัวเป็นอันขาด สาเหตุที่ท่านเป็นเช่นนี้ เพราะได้ตั้งความดำริไว้ในทางที่ผิด คือคิดว่าการมาครั้งนี้เป็นการมาเที่ยวมากกว่าที่จะมาแสวงบุญ เมื่อไม่แสวงบุญก็เลยไม่พบบุญ เหมือนคนอื่นๆในคณะได้พบ แต่นี้ไปท่านจะตั้งใจ ตั้งความดำริไว้ ในทางที่ชอบ จะไม่เป็นพระด้วยสักแต่ว่าห่มผ้าเหลืองอีกต่อไป พระคุณเจ้าที่เคารพ กระผมขออโหสิกรรม ท่านคุกเข่าประนมมือแล้วกราบพระภิกษุทั้ง8รูป3ครั้ง กระผมขอปฏิญญาณว่า ต่อแต่นี้ไป กระผมจะทำหน้าที่ของพระให้บริบูรณ์ จะศึกษาพระธรรม ปฏิบัติธรรม และสั่งสอนธรรม เหมือนที่พระคุณเจ้าทั้งหลายทำอยู่ ท่านรู้ว่าพระทวัตกับพระขุนทศก็คิดอย่างเดียวกับท่าน หากทั้งสองมีบุญ ก็คงจะได้เปลี่ยนพฤติกรรมได้เช่นเดียวกัน หลวงพ่อคะ หนูกลุ้มใจ หลวงพ่อช่วยหนูด้วย เสียงสตรีคนเดิมคร่ำครวญ แล้วหล่อนก็เริ่มร้องไห้อีกครั้ง หลวงพ่อฤาษีเสริฐจึงปลอบใจหญิงสาวผู้เป็นโอรสในอดีตชาติว่า ไม่เป็นไรนะโยม ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน ไม่ต้องไปสนใจสามี เขาจะเป็นอย่างไรก็ช่างเขา อย่าเอามาเป็นอารมณ์ตัดไปเลย เดี๋ยวเขาก็ตาย ถ้าเขาไม่ตายเราก็ตาย ต้องพลัดพรากจากกันไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง ฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจ ให้สนใจมรรคผลดีกว่า จะได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะโยมนะ ญาติโยมก็เหมือนกัน อย่าไปกังวลติดข้องอยู่กับเรื่องทางโลก ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน ใครยังไม่เคยปฏิบัติก็ให้ไปเรียนกับพระครูเจริญ ท่านสอนเก่ง เจ้าอาวาสวัดไทยสาวัตถี รู้ว่าสมภารวัดป่ามะม่วง ท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ และจะเป็นผู้ที่รู้จักไปทั่วโลกในอีก3 ปีข้างหน้า ที่รู้เพราะท่านได้อบรมกาย อบรมจิตมาเป็นเวลาหลายสิบปี นับแต่มาอยู่ที่แดนพุทธภูมินี้ พระอาจารย์ครับ ผมอยากทราบว่า ทำไมหลวงพ่อวัดไทยสาวัตถี จึงชื่อฤาษีเสริฐ พระกุณฑตถามพระมัคคุเทศก์ด้วยคำถามเดิม หลวงพ่อจะเล่าเองหรือว่าจะให้ผมเล่าดีครับ พระเจริญถามหลวงพ่อฤาษีเสริฐ ท่านเล่าก็แล้วกัน ติดขัดตรงไหนค่อยถามผม เมื่อเจ้าอาวาสวัดไทยสาวัตถีอนุญาต พระมัคคุเทศก์จึงเล่าว่า คือตอนท่านมาอินเดียใหม่ๆ ท่านก็อยากรู้ว่าพวกโยคีและพวกฤาษีในอินเดียเขาฝึกสมาธิกันอย่างไร ถึงได้ทนต่อความร้อนความหนาวของอากาศได้ เช่น พวกโยคี พวกฤาษีที่อยู่แถบเชิงเขาหิมาลัย เขาไม่นุ่งอะไรเลย แต่สามารถนั่งสมาธิอยู่บนกองหิมะได้ โดยไม่มีทีท่าว่าหนาวเหน็บเจ็บปวด หรือว่าทรมานแต่ประการใด หลวงพ่อท่านก็อยากทำแบบนั้นบ้าง จึงธุดงค์ไปตามป่าเชิงเขาหิมาลัย แล้วท่านทำได้อย่างพวกฤาษีหรือโยคีไหมครับ พระขุนทศถาม ท่านใจเย็นๆ อย่าเพิ่งถาม ผมกำลังจะเล่า พระมกุเทศปรามและจึงเล่าต่อ ท่านบอกว่าหนาวมาก หนาวจนทนไม่ไหวเลยต้องไปขอกอดฤาษีที่นั่งขัดสมาธิอยู่ เพื่อจะได้ไออุ่นจากกายของฤาษี แล้วฤาษีไม่ว่าเหรอครับ พระทวัตถามบ้าง ฤาษีเข้าฌานอยู่ ตัวแข็งไม่รับรู้อะไร ตัวยังมีไออุ่นอยู่ ท่านก็นั่งกอดฤาษีอยู่หลายวัน ทั้งหนาว ทั้งหิวแทบจะเอาชีวิตไม่รอด พอค่อยชินกับอากาศหนาว ท่านก็รีบเดินทางกลับวัด แล้วก็มาเล่าให้ลูกวัดฟัง คือพระสองรูปที่นั่งอยู่ที่นี่ ท่านถือโอกาสแนะนำพระวัดไทยสาวัตถีสองรูป นี่รูปนี้มาจากเชียงใหม่ส่วนอีกรูปมาจากอุดร จะมาเรียนต่อปริญญาเอก หลวงพ่อขอให้ช่วยงานที่วัดก่อน ถ้ามีพระจากเมืองไทยมาเปลี่ยนค่อยไปเรียนได้ หลวงพ่อฤาษีเสริฐถือโอกาสสรุปว่า ตั้งแต่นั้นมา ทั้งพระทั้งญาติโยมที่รู้เรื่องนี้ ก็เลยเรียกอาตมาว่าฤาษีเสริฐ อาตมาก็เลิกคิดที่จะแข่งกับพวกฤาษีเรื่องฌานสมาบัติ เปลี่ยนมาเจริญกรรมฐานแทน หลวงพ่อปฏิบัติแนวไหนครับ พระรสสุคนถาม ผมเจริญสติปัฏฐานสี่ ที่เลือกสติปัฏฐานสี่ก็เพราะพระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นความสำคัญของสติปัฏฐานสี่ โดยในว่า มนุษย์ทั้งหลายสามารถก้าวล่วงไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ ด้วยทางสายเดียวเท่านั้น คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ พระองค์ตรัสเป็นภาษาบาลีว่าอย่างไรจ๊ะ แม่ชีป่วนต้องการทดสอบเจ้าอาวาสวัดไทยสาวัตถี ว่าจะเก่งเท่าเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงหรือไม่ แม่ชีต้องการทดสอบอาตมาใช่ไหม เอาอย่างนี้ ให้แม่ชีว่ามาก่อนแล้วอาตมาจะบอกว่าถูกหรือผิด ถ้าถูกจะบอกว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไร ท่านทดสอบแม่ชีบ้าง ฉันจำไม่ได้หรอกจ้ะ เจ้าคุณโชดกท่านเคยว่าให้ฟังหลายครั้ง ฉันก็จำได้แต่คำแรกว่า เอกายโน นอกนั้นจำไม่ได้ แม่ชีสารภาพ ถ้าอย่างนั้น เกิดอาตมาว่าผิดแม่ชีจะรู้ได้อย่างไร ถึงฉันไม่รู้หลวงพ่อเจริญท่านก็รู้แม่ชีวัย60มั่นใจในภูมิรู้ของท่านพระครู ถ้าอย่างนั้นอาตมาจะว่าให้ฟัง แล้วท่านจึงได้อัญเชิญพระพุทธพจน์มาดังนี้ เอกายโนอะยังภิกขเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยา โสกะปริเทวานัง สมติกมายะ ทุกขโทมนัสสานัง อัตตถังขมายะยายัสสะอธิคมายะ นิพพานัสสะ สัจฉิกิริยายะยะทิทังจัตตารโร สติปัฏฐานา แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นที่ไปอันเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อล่วงความโศกและความร่ำไร เพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หนทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไร แม่ชีถามอีก เล่มที่10ก็มี เล่มที่12ก็มี ส่วนข้อและหน้าอาตมาจำไม่ได้ ท่านรีบบอกเพราะรู้ว่าแม่ชีจะต้องถามต่อ หลวงพ่อครับ แบบนี้เราจะพูดได้ไหมครับว่า พวกฤาษีพวกโยคีเก่งกว่าพระสงฆ์ เพราะท่านเหล่านั้นก็สามารถอดทนต่อความร้อน ความหนาวได้ พระมกุเทศถามหลวงพ่อวัดดอนเมือง ถ้าเก่งก็หมายถึงสามารถทนต่อความร้อนความหนาวได้ พวกฤาษีโยคีก็เก่งกว่า แต่ผมคิดว่าในคำทรงสอนของพระพุทธองค์เก่ง น่าจะหมายถึงความสามารถในการปฏิบัติธรรม จนสำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่ระดับต้นไปจนถึงระดับสูงสุด ขยายความก็คือ ถึงพวกฤาษีโยคีจะสำเร็จฌานได้ฤทธิ์อย่างไรก็ตาม แต่ในเมื่อยังตัดกิเลสทำลายสังโยชน์ไม่ได้ ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่การเจริญสติปัฏฐานสี่ทำให้บรรลุธรรม ถ้าถึงขั้นอรหัตผล ก็สามารถตัดกิเลสทำลายสังโยชน์ได้ ไม่ต้องมาเวียนว่ายวกวนอยู่ในสังสารทุกข์อีกต่อไป แบบนี้พระสงฆ์ที่บรรลุธรรมก็เก่งกว่า หลวงพ่อวัดดอนเมืองตอบค่อนข้างละเอียด หลวงพ่อครับ เมื่อกี้พระอาจารย์บอกหลวงพ่อบรรยายเก่ง ผมอยากขอความกรุณาให้หลวงพ่อช่วยบรรยายพุทธประวัติที่เกี่ยวข้องกับการระลึกชาติของพระพุทธองค์ได้ไหมครับ พระรสสุคนพูดกับหลวงพ่อฤาษีเสริฐ ผมน่ะบรรยายได้ แต่เกรงว่าญาติโยมเขาจะง่วงนะสิ ไปพักผ่อนกันก่อนไม่ดีกว่าหรือ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ นี่ก็5 ทุ่มแล้ว ผมยังไม่ง่วงหรอกครับ หรือว่าคนอื่นว่าอย่างไร ผมว่าไหนๆก็มาแล้วก็กอบโกยความรู้ ไปให้ได้มากที่สุด เอาอย่างนี้ ใครคิดว่าจะพักผ่อนขอให้ยกมือขึ้น ผมขอฟังเสียงข้างมาก เท่าแก่เสียงซาวเสียง เมื่อไม่มีผู้ใดยกมือ จึงอาราธนาเจ้าอาวาสวัดไทยสาวัตถี ให้บรรยายต่อ ถ้าเช่นนั้น อาตมาจะขอเล่าในส่วนที่อาตมาประทับใจมากที่สุดก็แล้วกัน หลวงพ่อฤาษีเสริฐกล่าว แล้วจึงบรรยายว่า หลังจากตรัสรู้แล้ว พระบรมศาสดาผู้เป็นบรมครูของพวกเรา ก็ได้บำเพ็ญพุทธกิจตลอด 45 พรรษา จวบจนเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุ 80 พรรษา พระองค์ได้เสด็จจาริกไปประกาศพระศาสนายังแคว้นต่างๆทั่วดินแดนชมพูทวีป เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา พระองค์ก็ประทับจำพรรษาในดินแดนนั้นๆ แต่ที่ที่พระองค์ประทับจำพรรษามากที่สุด ก็คือพระนครสาวัตถีแห่งนี้ โดยประทับที่พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีที่สร้างถวาย19 พรรษา ประทับที่วัดบุรพาราม ที่นางวิสาขามหาอุบาสิกาสร้างถวาย6 พรรษา รวมประทับที่พระนครสาวัตถี แคว้นโกศลก็เป็นเวลานานถึง25 พรรษา ประทับติดต่อกันเลยเหรอครับ พระกุณฑตถาม ผมหมายถึงเฉพาะในพรรษา แต่พอออกพรรษา พระองค์ก็จาริกไปประกาศพระศาสนา เมื่อถึงเวลาเข้าพรรษาก็เสด็จมาประทับจำพรรษา ที่พระเชตวันสลับกับวัดบูรพาราม ไม่ใช่ประทับอยู่ตลอดทั้งปี และถ้าประทับวัดใดวัดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพระเชตวัน หรือว่าวัดบูรพาราม ก็จะประทับณที่แห่งนั้น จนถึงฤดูออกพรรษา เจ้าอาวาสวัดไทยสาวัตถีอธิบาย แล้วจึงบรรยายต่อ